เด็ก69 ยื่น GED เข้าคณะภาคไทยได้ไหม ตอบเลยว่าได้ The Planner รวมรายชื่อที่เปิดรับกว่า 7 ม.ดัง มีคณะและมหาวิทยาลัยอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยมหิดล และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง อยากผ่าน GED ใน 1 เดือนไหม มาเรียนกับเราที่ The Planner เรียนจบสอบได้เลย รับรองวางแผนให้จนสอบผ่าน เราช่วยวางแผนเข้ามหาวิทยาลัย ทางภาคไทย อินเตอร์ และต่างประเทศ ติวเข้มทั้ง 4 วิชา เจาะเนื้อหาเน้นทุกหัวข้อ ลุยโจทย์ อัปเดตแนวข้อสอบล่าสุด มีให้เลือกทั้งสอนสดหรือเรียนออนไลน์ บริการครบตั้งแต่ลงสอบจนถึงได้วุฒิ และถ้าสอบไม่ผ่านเรียนซ้ำฟรี มาติว GED กับเรา ครบจบทุกเทคนิคที่ The Planner